อีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะฝากแล้วก็ให้เตือนภัยกันเป็นประจำระมัดระวังเวลาเราจะเข้าห้องน้ำไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่ไหนห้องน้ำสาธารณะต่างๆอย่างใดเข้าไปแล้วดูดีๆก่อนนะคุณผู้ชมเพราะว่าล่าสุดเกิดเหตุการณ์ก็คือมีสาวชาวสมุทรปราการคนหนึ่งเธอไปเข้าห้องน้ำและปรากฏว่าเกือบเอาชีวิตไม่รอดเลยค่ะ
โอ้
อ้าวคุณผู้ชมไปดูนะเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาแบบนี้ต้องเจอกับอะไรอืม
โอ้ เจอกับอสรพิษ
ใช่เจอกับงูนี่แหละค่ะคุณแล้วงูที่เจอคุณดูดิเป็นงู
อุ๊ย
อุ๊ย
อะไรงูเห่า
ว้า
อุ๊ย ตัวยำ ดำ ๆ
งูเห่าตัวใหญ่ยาวกว่าหนึ่งเมตรอะค่ะมันก็นอนขดอยู่โอ้โหสบายอกสบายใจอยู่ในห้องน้ำ
นะ
คืออยู่ในห้องน้ำที่บ้านพักของเธอเองเลยนะคุณอยู่เลขที่สี่สิบสี่หมู่สิบสองตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการ
ครับ
คุณสุภาพรเทียนยิ้มเจ้าของบ้านเนี่ยนะคะเธอเล่าบอกว่าก่อนมาเจอเจ้างูเห่าตัวเนี้ยเธอเนี่ยกำลังจะเดินไปเข้าห้องน้ำเดินไปถึงปั๊บเห็นประตูแง้มเปิดเอาไว้แต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรก็เลยเปิดประตูแบบพรวดพลาดเข้าไปด้วยความมั่นใจว่าจะเข้าห้องน้ำแล้วอ่ะ
เออ
ปรากฏว่าโอ้โหเข่าแทบทรุดคุณ เพราะว่าเปิดปั๊บไปเจอกับงูเห่าตัวเนี้ยชูคอเลยนะคะตอนเปิดไปคือชูคอพร้อมกับแผ่แม่เบี้ยแล้วก็ขู่ฟ่อฟ่อฟ่อใส่เลยอ่ะ
อืม
คือเขาบอกว่าโอ้โหตอนนั้นตกใจมากแต่พยายามตั้งสตินะพอได้สตินะเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยเลยรีบวิ่งออกจากห้องน้ำก่อนอันดับแรกงานนี้ด้วยความชำนาญเจ้าหน้าที่เห็นไหมคะเขามีวิธีการจับด้วยความชำนาญก็เลยบอกเลยว่าจับงูเห่าตัวนี้ได้อย่างรวดเร็วนี่เป็นวินาทีชีวิตเลยนะคุณคุณคิดดูนะถ้าคุณง่วงๆสลึมสลือเดินตาปลือๆเข้าไปแล้วไม่เห็นน่ะจริงมันจะเป็นยังไง
เออ
อุ๊ย
พอเปิดประตูเข้าไปคืองูพร้อมฉกแล้วแผ่แม่เบี้ยแล้วอ่ะ
โอ้ มันก็ฉกเข้าอะสิ โอ้
ใช่ค่ะก็อยากจะฝากเจ้าของบ้านด้วยแล้วกันนะคะว่าถ้าเกิดว่ามีความผิดปกติอะไรยังไงก็ต้องดูด้วย
อืม
เพราะว่าคือเจ้าของบ้านเขาบอกมาก่อนว่าเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะที่เคยมีงูเข้ามาในบ้านเขา
ครับ
ก่อนหน้านี้ก็มีมาแล้วแต่ตัวมันไม่ได้ใหญ่เท่านี้ไงเอา
อุ๊ย
อืม
เป็นว่าทุกบ้านนะต้องระมัดระวังห้องนงห้องน้ำจะทำธุระจะอะไรอย่างที่บอกแหละค่ะดูให้ละเอียดรอบคอบก่อนนะคะดูรอบๆก่อนหรือเดินเข้าไปเห็นความผิดปกติอะไรออกมา
ค่ะ อันนี้ดีนะที่พี่เขาตั้งสติได้นะ
ใช่
แล้วก็เจ้าหน้าที่จับไปเรียบร้อยนะ
ค่ะ